สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมคอยพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ
สวัสดีปาลุง
มาพี่น้องมาจุปลาอีกพี่น้องเอ้ยจุปลานี่พี่น้องนี่ปลาแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำโขงนี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาน้อง นี่แจ่วบ่ยแจ่วขี้ปลานี่แหละพี่น้องเอ้ยผักก็หลายอย่างอยู่พี่น้องพี่น้องเบิ่งใกล้ๆมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บก็ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องมาผักก็หลายอย่างพี่น้องเอ้ยผักไผ่ผักแพรวผักติ้วผักตาวผักกาดนี่แหละพี่น้อง
ดีหล่น นางดีดี
มาพี่น้องมารีบเข่าโอ้ยไปทางไหน
แน่แน่
แบกกับห้องก็แบก
ใบแม่แต่คือว่างั้นแบบไหน
มาพี่น้องมา
โอ้ย
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้จุปลาลองมันจุปลาพี่น้องบ่ได้กินโดน
อยู่ลง
อืมอืม
เอางานน้องขอโทษผู้บอกกินเล็บเด้อพี่น้องเด้อ
ขอโทษขออภัย
งอข้าวเน่าแล้วพี่น้อง
ย่าไปดู
ขอโทษขออภัย
ให้สะอาดอยู่
อันนี้ใช้สีบ้านไม่สุดหรอ
เดี๋ยวนี้ไข่
อุ้ยข่าวสวยจุ่มปุ่มสบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันมันอุ้ย
มันเป็นผักกาดหินเนาะ
นี่ประกาศหินนะ
ผักกาดหิน
มีขู่มีขู่พักเลยนะ
มันจังเกิน มันจังเกิน
นี่ทั้งลมแน่โอ้เห็นบ่ใบนี่ทั้งลมนะนะ
ใหญ่งานอะไรหมอชม
นี่ได้นี่ได้นี่ผักติ๋วงามกระโดดนี่จะกินตัวได้ก่อน <laughs> ปั่นให้จ้ามผักหอมแต่เฮิงมันจะกิน
อืม
นานแล้วบริกินหากันมากินมาเนี่ย
ผักธรรมชาตินะ
มีผักกระโดน <laughs> กระเดาก็สีดำๆใส่ตัวแบบ เรือหาย
อ๋อจักจันเลยพี่น้องเอ้ย จักจันบ่ฮ้องเป็นจั่งพี่น้องเอ้ย ยังทันฮอดยามบ่
ยังบ่หลายเป็น
คุณตกและไม่กบออกกอก
ยังบ่หลาย
ออกกอกหน่อยคุณตกเลย
อยากพันจักจันเนี่ย
คุณตก ได้กบหน่อยเลย
ฝนบ่ตกคือสิบ่ฮ้องจักจัน
เข่งขาติ เออ มีความเข่งขาเลย
อืม
แม่คุณตกไปเอานี้มาใส่กู จับเอาติ มันก็
เรือบัว งามจ้ะ
คือว่างาม
อืม หนวดงามๆมีผักเปล่าอ่ะ หอม
อืม
อากาศเห็น
อยากเลย
ผักหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ผักหลายอย่างจนเลือกใส่ <laughs> ใส่หลายเผื่อบ่ล้มปาก
กินเพื่อพี่น้อง
แม่ละเมื่อละ
คุยกัน
โดดแก้วก็พี่น้อง
ร้อยเอ็มนั่นลูก
ผักกระโดดครับ
กลมไม้น้ำมัน
อากาศดี สวัสดีนะ
สวัสดีพี่น้อง
มันเป็นชาติชีวิต ชาติตัวเด้อ
พี่น้องกันแล้ว มาเสียกระเดกกระเดีย
ยังร่วมคือเรา ใครบ่แห้งมาไหน
เกี่ยวกับเต็มสวยเป็นไง
แห้งไว้ครับ
ห่วยเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ลาย มันนี่ลูกชายไปอยู่ลูกชายไปโรงเรียน
ลูกก็ท่านเลยมา แบ่งกับป้อมก็ท่านเลยมา
อ่านไปนะ
ไม่สิบโมง
เอาหาเด้อ
สิบโมงนะที
อ่านฉันเลิก
เข้าเลย
ยังเขาเรียนตอนแรกเลย แดดอ่อนเนาะ
เนี่ย มันแหลเข้าไป
อืม แต่ซีแห้ง
เข้าไปจีบที่เจอ ดูว่า ก็เจอ แม่เป็นแต่มือแม่ แม่ สิบนาที
อืม แต่พักลืมพลอยฉันเต็ม
ของนอก
หึ
ของขวด
ผักมาเก็บใส่เก็บใส่ <laughs> ถือกระปาก
อืม
โอ้ย ไม่ต้องวะ
อืม พอแล้ว เยอะ อ้าวสำหรับคลิปนี้มันน้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่น้องเข้ามาชมเด้อสำบายดีพี่น้อง